สวัสดีค่ะ ในวันนี้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตาก จะขอนำเรื่องราวความเป็นมาของภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่สืบสานกันมาอย่างยาวนาน และเป็นหนึ่งในภูมิปัญญาที่สำคัญของจังหวัดตาก ที่ช่วยสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนได้เป็นอย่างดี สิ่งที่เรากำลังพูดถึงอยู่นั่นก็คือ ผลิตภัณฑ์จากใบลานใบตาลค่ะ และตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านปากร้องห้วยจี้หมู่ที่สอง ตำบลตากออก อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก และเราจะได้พูดคุยกับคุณแม่ทองคำยมเกิด ซึ่งเป็นประธานศูนย์ โอ วี ซี ที่บ้านตากแห่งนี้ค่ะ และท่านจะได้มาเล่าถึงประวัติความเป็นมาของผลิตภัณฑ์ใบลานใบตาลให้เราฟัง จะเป็นอย่างไรนั้นตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณแม่ทองคำยมเกิด ประธานศูนย์ โอ วี ซี บ้านตาก ซึ่งท่านจะมาบอกเล่าเรื่องราวความเป็นมาของผลิตภัณฑ์ใบลานใบตาลให้เราได้ฟังค่ะ
ค่ะ ก็จะเล่าความเป็นมาของผลิตภัณฑ์ใบลานใบตาลเนาะ บ้านปากล้องห้วยจี้เนี่ยมีทรัพยากรที่มันขึ้นโดยธรรมชาติก็คือต้นลาน และก็ต้นตาลนี้คนเฒ่าคนแก่ปลูกไว้ คราวนี้สมัยก่อนเนี่ยต้นลานเนี่ยเราส่วนนักเราจะส่งตาดส่งไปขายให้จังหวัดลำพูน เมื่อก่อนจะขายลานดิบพ่องลานใบ หลังจากนั้นมาก็มาคิดว่าหมู่บ้านเฮาเนี่ยก็มีภูมิปัญญามีองค์ความรู้ในเรื่องการสานหมวกหยิบหมวก ก็เลยมาจัดตั้งกลุ่มกัน ใหม่ๆก็ สอนกันในหมู่บ้านปอเป็นปอหยิบได้ แต่ก็บ่สวยบ่งาม ปอใจเอาไปต้งไปให้ไปนา พอโตมาปุ๊บก็มีหน่วยงานเข้ามาสนับสนุนเนาะ มาพัฒนาการผลิตภัณฑ์ได้แล้ว แต่มันสามารถนำมาเป็นอาหารได้ทั้งคาวและหวาน ต้นลานเนี่ยเขาจะใช้ส่วนที่ว่า สมมุติเราปลูกแล้วมันทีไปเราจะฟันเขาก็เอาหัวมาแกง แกงหัวลานบ้านเราจะเรียกองอลาน อันนี้จะเอามาแกง แล้วอีกส่วนหน่วยมัน ถ้ามันอายุได้ถึงออกลูกออกหน่วยปุ๊บ เราก็เอาหน่วยนุ่มมันเนี่ยมาเชื่อมเป็นขนมหวานได้ ค่ะคราวนี้เรามาออถึงต้นตาล ต้นตาลประโยชน์มากมายเลย เริ่มตั้งแต่ ปีตาลช่วงมันออกปี เอามาแกง เอามายำ พอเป็นทลายเป็นหน่วยปุ๊บ หัวบะตาลนุ่ม เราก็เอามาแกงมาต้มจีน้ำพริก มากินเป็นอาหาร แล้วพอมันแก่ปุ๊บ ลูกสุกก็เอามาแป้งขนมตาล
ค่ะ
แล้วพอแถมอันหนึ่งปุ๊บ เฉาะตาลเอามาเฉาะเป็นตาลได้ขายแถม
ค่ะ
แล้วนวดได้เป็นน้ำตาลแถม ประโยชน์สารพัดอย่างจากผลิตภัณฑ์ตัวต้นตาลนี่นะนะ
ค่ะ
ได้กู้อย่างเลยค่ะก็เป็นอาหารได้นี่นะทั้งข้าวทั้งหวานจ้ะค่ะ
ค่ะ ส่วนประโยชน์ก็สามารถสร้างรายได้ให้กับ
เออ
ครอบครัวและก็ชุมชนด้วย
เออชุมชนบอกว่าเป็นได้ประโยชน์ อย่างมากที่สุดเลย
การทำผ้าไตรใบลานนี่นะมันก็เริ่มมาจากการที่เอาใบลานมาทำเป็นเส้นน้อยๆแล้วก็เอามาขึ้นรูป เป็นเม็ดเฮาฮ้องว่าปั้นเป็นตัวจักจั่นนั่นน่ะแล้วก็นำมาห้อยเป็นสาย เย็บติดกับโครงไม้
และสิ่งที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือส่วนหนึ่งที่ได้มาจากต้นตาลและต้นลานค่ะ นั่นก็คือการนำมาแปรรูปเป็นเครื่องใช้ต่างๆ แต่ยังไม่พอนะคะ ประโยชน์ของต้นตาลและต้นลานยังสามารถนำไปทำเป็นอาหารได้อีกด้วยค่ะ ในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมการทำแกงปลีตาล จะเป็นอย่างไรนั้นตามไปดูกันเลยค่ะ
การทำแกงปลีตาล เราจะเริ่มจากการหาวัตถุดิบ นั่นก็คือปลีตาล จากนั้นนำปลีตาลมาแกะให้เรียบร้อย หั่นเป็นท่อนๆ โดยส่วนผสมของแกงปลีตาลจะประกอบด้วย ปลีตาล กะทิ ปลาย่าง พริกแกง น้ำตาลปี๊บ และน้ำปลา โดยวิธีการทำแกงปลีตาล ในขั้นตอนแรก เราจะนำหัวกะทิมาตั้งไฟให้เดือด เคี่ยวกะทิให้แตกมัน จากนั้นจะใส่เครื่องแกงลงไป ผัดเครื่องแกงให้หอม และขั้นตอนต่อไปคือการใส่ปลาย่างลงไป ซึ่งปลาย่างควรจะต้มให้เปื่อย แล้วนำมาแกะเป็นชิ้นๆ ผัดคลุกเคล้าจนเข้ากัน จากนั้นเติมหางกะทิเพิ่ม เมื่อได้ที่แล้วเราจะใส่ปลีตาลที่ได้หั่นแช่น้ำเกลือไว้เพื่อลดความขมของปลีตาล และเราจะเติมน้ำกะทิให้พอดีอีกครั้ง จากนั้นปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาล ชิมรสตามใจชอบ และเราจะรอจนปลีตาลสุก ก็สามารถตักใส่ชามเตรียมรับประทานได้เลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานมากเลยใช่ไหมล่ะคะ งั้นไปลองชิมกันเลยค่ะ อืม รสชาติกลมกล่อมอร่อยมากเลยค่ะ ได้กลิ่นหอมของปลาย่างแล้วก็กะทิสดๆด้วยนะคะ เข้ากับปลีตาลดีมากๆเลยนะคะ จะเห็นว่าเมนูอาหารที่ได้จากปลีตาลนั้นนะคะ นอกจากจะมีประโยชน์ทางด้านโภชนาการแล้วเนี่ยยังเป็นการช่วยสืบสานอนุรักษ์ วัฒนธรรม แล้วก็ภูมิปัญญาพื้นบ้านไว้ด้วยค่ะ เราจะเห็นว่าต้นตาลหรือว่าต้นลานที่ขึ้นอยู่ตามธรรมชาตินั้นนะคะ ได้รับการถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษในเรื่องของภูมิปัญญาพื้นบ้าน สืบสานผสมผสานกับเทคโนโลยีพื้นบ้านนำมาประยุกต์และต่อยอดออกมาเป็นผลิตภัณฑ์จากเครื่องใช้หรือว่าอาหาร ช่วยสร้างรายได้ให้กับครอบครัวและก็คนในชุมชนได้ค่ะ ดังนั้นแล้วเราต้องช่วยกันอนุรักษ์ความดีงามนี้ไว้สืบต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ